เหมือนเรื่องผีเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อ
อันนี้คือดาว
ค่ะ
ฮะ
โอ้โห
ฮะอันนี้ดาวโลกุกตาปากระดิกกองอยู่นอกจักรวาลฮะคนละจักรวาลกับเรา
โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับมันภาพนูดเลยนะเนี่ยผมไม่อยากให้ดูเลย ท่านผู้ชมอาจจะอยากดูนะ
ค่ะ
ไม่ให้ดูดีกว่ามั้ย
อันนี้เป็นชุดเขานะฮะเป็นชุดที่ว่าปรับอุณหภูมิในตัวได้ใส่
อ๋อใส่ชุดแล้ว
ใส่
ชุดฮะ
เอาโอเคอนุมัติมีทั้งผู้
ชุดแล้ว
นี่ฮะชุด
หญิงผู้ชายเลยครับ
ฮะชุดจะรัดรูปนะฮะจะเป็นรูปสีเทาค่ะ
ผมก็อ๋อมันรัดรูปผมก็คิดว่าภาพนูดเอาน้องครับเตยให้ดูหน่อยท่านผู้ชมก็อยากดูชูดู
อ๋อไม่ใช่
โอ้โห
แหมกว่าจะให้ดูมันลุ้นแล้วกัน
โป๊มากค่ะ on air ไม่ได้
เอาให้
on air ไม่ได้
เอาให้ดูหน่อยให้ดูรูปไหน
อันนี้
ให้ดู
กล้องไหน
ไม่ใช่ไม่ใส่เสื้อผ้านะฮะเป็นชุดรัดรูปนะฮะเป็นชุด
แล้ว กล้องนี้นะคะ
อ๋อ
รัดรูปเขาจะปรับอุณหภูมิในตัวเองได้นะคะ
อ๋อผมก็
แล้วก็
เฮ้ยดูไป
เดี๋ยวสะท้อนแสงนิดหนึ่งบังนิดหนึ่งนะฮะให้เห็นเลย
ส่วนฮะส่วนบน ค่ะค่ะ ค่ะ
คล้ายๆเอเลี่ยนเหมือนกันนะ
แสดงว่า
ค่ะฮะ
คล้ายๆเหมือนในหนัง
มนุษย์ผมก็เพิ่งรู้ว่ามนุษย์ต่างดาวผู้หญิงมันมีนม
ฮะ ฮะ
เอ้ยมีหน้าอกขอโทษที ขอโทษขอโทษมีหน้าอก
อันนี้คือเราวาดตามที่เขาบอกมาก็คือว่าจะมีรับการสื่อสารมาแล้วก็วาด และส่วนข้างบนเนี่ยนะคะที่เราเห็นเป็น
นะฮะ
คล้ายๆเสาอากาศนะฮะเขาจะไว้รับคลื่นค่ะ ปกติเขาจะสื่อสารกันทางโทรจิต แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์ต่างดาวที่เป็นเด็กยังไม่สามารถจะสื่อสารทางจิตได้ก็จะใช้การรับสัญญาณด้วยคลื่นเขาจะไม่ใช้ปากพูดกันนะคะ แล้วข้างบนนั้นก็คือยาน อันนี้ยานที่มาปรากฏนี่คือที่มีการนัดหมายที่สิงห์บุรีเนี่ยนะฮะถ้าใครเคยได้ยินข่าวฮะช่วงนี้ที่ว่ามีคนนับหมื่นคนไปรอดู
อ๋อ อ๋อ
แล้วมียาน
แล้วเจอไหม
มาปรากฏนี่ฮะยานลำนี้มาปรากฏใช่ใช่
อ๋อยาน มาปรากฏตัดภาพไปเมื่อกี้นะฮะภาพเมื่อกี้นะฮะจะมียานมาปรากฏ
ค่ะ วันจับนิดนึง
ภาพข้างล่างใช่ไหมครับ
ค่ะ เนี่ยฮะ
มันชื่ออะไรโลกุกะตาปาปิเกโตอะไรมาเลย
โลกุกตาปากระดิกกองค่ะ อันนี้นะคะนี่คือภาพยานที่มาปรากฏนะฮะเนี่ยฮะ
มันเผ่าพันธุ์เขาเหรอเผ่าพันธุ์เขาใช่ไหม
ชื่อดาวครับชื่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อ
ดาว
ชื่อดาวเขาค่ะ
ดาว
ชื่อดาว
แต่เขาคือเขาอยู่คนละจักรวาลกับเรานะฮะเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะชื่อเขาแปลกแต่เพราะว่า
โอ้โหมัน
ค่ะ
เขามีจักรวาลของเขาเองนะฮะโลกเขาใหญ่กว่าเรา3 เท่านะฮะอันนี้คือภาพที่ถ่ายได้นะฮะ
โอ้โหน่าสนใจไหมครับ
นะฮะ
โอ้โหโอ้ย
ที่คนเป็นหมื่นเลยฮะที่เห็นภาพตอนนี้
โอ้ท่านผู้ชมครับดูนิดหนึ่งครับนี่คล้ายมากเลยนะฮะ
จานบินที่สิงห์บุรี
นี่ฮะจานบิน
ค่ะที่สิงห์บุรีค่ะ
วันที่ 3
ออกช่อง 7นะฮะอันนี้ออกช่อง 7นะฮะ
เดือน 1 41
นี่นะฮะ
ฮะ
ใช่ฮะ
มันบินโหดูมันบินครับบิน
โอ้
มันบินเลย เอาไม่ใช่มันอยู่กับที่ปะโถ
ฮะ อันนี้ออกช่อง7นะฮะ
UFO แล้วฮะ
ใช่
จานบินที่สิงห์บุรี
ค่ะอันนี้
มีรูปนี้ให้ดูไหมมนุษย์ต่างดาว
อ๋ออันนี้เห็นได้
มันจะตีความได้ไหมว่าเป็นผีเป็นดวงจิต ต้องให้น้องหนำเตยดูนะครับท่านผู้ชม
อ๋อเห็นได้ด้วยตาเนื้อนะคะถ่ายภาพได้นี่ไม่
อันนี้ ถ่ายภาพได้ฮะจับภาพได้ฮะ
ใช่เป็นดวงจิตนะคะเป็นโลหะ
เหรอ
และคืออันนี้เราเห็นภาพนิ่งแต่จริงๆเขาจะเขาทิ้งดิ่งลงมาแล้วก็หมุนรอบนึงแล้วก็ไปอย่างนี้นะคะ
เขาควง
ค่ะ
ฮะถ่ายได้ด้วยวิดีโอเพราะฉะนั้นช่อง7รายการมายาคมจึงเอาไปออกรายการตอนนั้นจอห์นนูโวกับ
สว่านกลับไป
ครับ
รู้สึกว่า
แต่เรื่องแบบนี้ฝรั่งหลายๆคนเขาก็พิสูจน์กันอยู่นะคะพี่เก่งที่จะมีสารคดีเรื่องหนึ่งหนำเตยเคยดูที่แบบจะจับเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวอย่างเงี้ยที่เขาจะเอามาผ่า
ค่ะ ใช่ อืม
ไม่รู้ของจริงหรือของปลอมที่ตอนหลังเขาเอามาบอกว่าเป็นของปลอมแต่หนำเตยก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อที่ แอเรีย51
อืม
เหรอคะ
นะแทบจะทุกครั้งที่มีหนังเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว X-File
อืม
ค่ะ
อืม
อะไรโมเดอร์
ใช่ใช่ใช่
จ้ะ
โมเดอร์เอ๊ะชื่อโมโมกับโมเดอร์
ล่าสุดนี่ ใช่
ใกล้ๆกันนะเนี่ย
แต่ล่าสุดเรื่องอะไรนะที่ อะไรนะที่เราไปดูกันนะก็มี Area 50 Indiana Jones ก็จะมี
อินเดียนาโจน
Area
อินเดียนาโจน
ภาพสุดท้ายนี่เขาก็มี
ล่าสุดก็ Area 51
ใช่เป็นเรื่องจานบินเลยนะผมดูไปเอ๊ะตกลงเรามาดูหนังอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
เรากลับไปเราก็งงกันเหมือนกันนะฮะ
มีแบบเป็นตัวไหมผมอยากเห็นเป็นตัว
นี่รูปนี้ นี่ฮะนี่ตัวฮะนี่ครับนี่ครับ
เนี่ยขออนุญา ตอันนี้ที่เขากะลาที่เขาถ่ายได้นะฮะนะอันนี้ที่เขาถ่ายได้นะครับนะเห็นไหมครับอันนี้
มันเป็นแสงอะไม่เป็นมันเป็นใครก็ได้นะมาใส่แสงอะไรเงี้ย
ค่ะ ฮะ
แต่ว่าดูข้างๆนะฮะมีคนเดินนะฮะอยู่ในป่าอ้อยนะฮะมีคนเดินเป็นเงาดำๆเนี่ยนะฮะ
คนเดิน คนเดิน
นั่นคือคนนะฮะ
นั่นคือคน
คือจริงๆ
แต่ว่าแสงนี่ไม่ใช่คนนะฮะ
เขาอยู่คนละมิตินะฮะเดินผ่านคนแล้วคนไม่เห็นนะฮะ
คนละมิติ คนที่แบกอ้อยนี่ไม่เห็นนะตัดอ้อยนี่ไม่เห็น
คนที่แบกอ้อยที่จะใส่ชุดดำๆนี่เขาจะไม่เห็นคนร่างชุดขาวนี่นะฮะ
นะ ฮะแต่เราอยู่บนเขามองเห็น
ลงไปถามแล้วเขาไม่เห็นแต่เราอยู่บนเขาเราเห็นสะท้อนแสง
อ้าวทำไมเราเห็นเขาไม่เห็น
ฮะ
มันเป็นมิติที่
เขาจะให้เราบันทึกภาพเนี่ยฮะ
บันทึกภาพ
เราก็บันทึกภาพเขาได้แต่คนข้างล่างเดินผ่านนี่เขาจะไม่เห็นเลย
อ้าวแล้วตอนที่พี่ถ่ายอย่างเงี้ยค่ะพี่คือรู้ได้ไงว่าเขาลงมาแล้วอะค่ะ
ฮะ ก็คือเราอยู่วันนี้วันที่เราบันทึกภาพอันนี้ได้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วคนที่บันทึกได้คือคนที่มาจากกรุงเทพนะฮะแล้ววันนั้นรายการสารคดี
แสดง ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เขาไปถ่ายทำบนเขากะลาสารคดี UFO ในเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
ที่มี อะไรมีโจมีดิฟเป็นพิธีกรนะฮะไปตั้งหลักอยู่4วันแล้ววันนี้คือวันแรกที่ขึ้นไป
ค่ะ อืม
ขณะที่ตั้งกล้องอยู่เนี่ยเขาจะปรากฏข้างล่างซึ่งข้างล่างมีคนตัดอ้อยอยู่แล้วล่างนี้เขาเดินผ่านก็เอ๊ะทำไมขาวมากกว่าคนปกติก็เลยบันทึกภาพไว้ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนแต่พอเอามาดูแล้วเขาจะไม่มีหน้าตาแล้วจะเป็นเรืองแสงไปหมดเลยแล้วก็เราก็ลงไปถามคนที่เขากำลังแบกอ้อยซึ่งจะเป็นชุดดำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เขาบอกเขาไม่เห็นเขาไม่มีคน
อยู่ใกล้กันขนาดนี้นะฮะ
อยู่ใกล้กันแค่นี้ไม่เห็น
ใช่ใช่
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจึงได้ภาพนี้มานะฮะแล้วดร.เทพนมท่านก็เอาไปพิสูจน์แล้ว
อืม อืม
ฮะและ
ท่านพิสูจน์ยังไงฮะ
ได้สื่อถามกับมนุษย์ต่างดาวที่ท่านสื่อสารมา
แล้วอาจารย์เทพนมสื่อสารไป
ฮะ ฮะอาจารย์เทพนมสื่อสารมานานแล้วนะฮะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกรูปหนึ่งนะฮะ
กับดาวอังคารนะฮะ
อ๋อ
นี่คือเป็นรูปแบบพลังงานอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
นะซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นตัวคนนะฮะอันนี้เป็นรูปพลังงานอีกแบบ
นี่ลงมาเป็นเนี่ยฮะตอนแรกไม่ลงแล้วลงฟืบมาเป็นรูปร่างพลังงานนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะ เป็นรูปพลัง
เขาจะลงมาได้ทั้งเป็นกายเนื้อแล้วก็เป็นรูปแบบพลังงานนะฮะ
อืม
อันนี้ถ่ายได้เหมือนที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เป็นพลังงานแบบนี้
ใช่ที่ญี่ปุ่นก็ถ่ายได้คล้ายๆ
ฮะ ใช่
เป็น
ค่ะ
กันหลายที่ในโลกนี้ถ่ายได้คล้ายๆกัน
พลังงาน
ใช่
ภาพคล้ายกันมากใช่ไหมฮะ
เขา สมมติเราอยากจะคุยเขาเนี่ยเราจะคุยกันคุยภาษาไทยรู้เรื่องไหม
รู้ว่าเขาสื่อทางจิตนะไม่ต้องพูดฮะ
ไม่ต้องพูดเลย
ใช่สื่อทางจิต
ฮะฮะ
น้ำเต็มเหมือนคุยกับผีไหมคุยกับ
คล้ายๆค่ะเวลาเจอผีบางทีก็ไม่ต้องอ้าปากเหมือนกับเราพูดในใจอะค่ะ
ฮะ ฮะฮะฮะใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะ
อ๋อเหรอ
ก็จะได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ฮะแต่ที่นี้มนุษย์ต่างดาวเนี่ย
อืม
เขาก็มีเหตุผลเหมือนกันที่จะติดต่อกับใครหรือไม่ติดต่อกับใคร นะครับ เพราะว่า
เขาชอบติดต่อใครอะคะอย่างนี้
ไม่ใช่ชอบเป็นงานของเขาเขาจะวางโครงงานโครงข่ายไว้ในโลกมนุษย์เนี่ยเขาจะมีการ
อืม
training คนเนี่ยอย่างกลุ่มของเขาเนี่ย train มา60กว่าคนเมื่อ10ปีที่แล้ว10ปีที่แล้วผมยังไม่รู้จักเขาเลยผมรู้จัก2ปีเอง
ค่ะ อ๋อ
นะผมเพิ่งรู้จักผมเพิ่งมาสนใจมนุษย์ต่างดาวจริงไม่ได้สนใจเลยนะเพราะว่า